โอ้ย ใครขโมยหัวไก่
อุ้ยร้อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามเฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พักกองกันอยู่นะคะ เห็นเด็กๆเขาเตรียมอะไรกันไม่รู้พลุงพลังลุงตุงนางเลยเหรอค่ะ เราไปดูกันอยู่ค่ะ เด็กเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
เยอะจริงๆ จะทำอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้เรามาทำอ่าไก่อบปี๊บนะครับผม
ไก่อบฟาง
หืม
ไอย
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟางเออและอันนี้ก็ไอพักกองอยู่นะครับผมพักกองจากเพลงปิดปีปิดนะครับผมก็แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานเพลงนี้ก็จะปล่อยให้ทุกๆคนได้รับชมเร็วๆนี้ที่
กองครับ
YouTube ช่อง MT Channel นะคร
MT Channel นะคัรับ
บ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วเคยทำกันไหมเนี่ย
อันนี้เป็นคำเป็นครั้งแรกนะครับผม
ไหนโชว์ไก่หน่อย
นี่อันนี้เป็น
นิว
ครับ
ไก่
ไก่หมักเสร็จแล้ว
กลิ่นหอมมากเลยทุกคน
ไก่เราหมักกันเรียบร้อยแล้ว
หมักเรียบร้อยแล้ว
เราจะได้กินไหมอ่ะมื้อเที่ยงอ่ะ
ไหนหอมจริงหรือเปล่า
ร้อน
อืมหอม
เอามาเราต้องมาเริ่มทำกันเลยปะ
ใช่อันดับแรก
ยิ้มอะไรนาง
จะได้กิน
สงสัยหิวครับ สงสัยหิว
ตัวน้ำโชว์อุปกรณ์ของเราหนะครับ
ใช่
นี่ครับ
นี่ ขวดแก้วแล้ว
สุดยอด มีอะไร
ปี๊บส่ง
ปี๊บ
ปี๊บ
ปี๊บครับ
อ่ะ ลงมือทำกันเลยครับ
นี่ครับป่ะทุกคน
มา let's go
เดี๋ยวเราจะไป
เราทำกันตรงไหนดี
หา เฮ้ย นี่ไงเนี่ย ได้ปะ
เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ได้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ เออตรงนั้นแหละ
เติมน้ำใส่ขวดเลย
อันดับแรกนะครับ เป็นอะไรครับ
เติมน้ำใส่ขวดครับ
ได้ไหมได้ไหมแม่ทำให้ไหม
เติมค่อยๆครับค่อยๆอึ๊บ
ได้ไหมได้ไหม
ให้ให้ถึงประมาณนี้
ขวดจากกัน
นึ่งหรือเผาลูก
พอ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 โอเค
ประมาณนี้ครับ
เอาโอเค เอาตั้งลง
วางเลย
วางลง
วางครับ
หาที่เรียบ
ไหนต่อครับบัดนี้ ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไร
เฮ็ดจังได
เอาไก่เอาไก่ยัดไหม
เดี๋ยวเอาเอาดินเอาดินมากบก่อน
เอาเอาดินมากบให้ขวดมันอยู่กับพี่ก่อน
ครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เราก็จะวุ่นวือกันนิดนึง
โอ้
นี่นะครับ
โอ้ยโอ้ยเยอะครับมีเมล็ดถั่วด้วย
ขั้นตอนที่สองครับ
แม่อย่ามือจก
เอามาดิ
นี่ครับได้แล้วครับ
โอ้ สุดยอดครับโอ้ไออุ่น
โอ้ว้าว
เอาอย่างนี้เหรอทำงี้เหรอลูก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ก่อดิน
ตั้งขวดได้แล้ว
ก่ออิฐก่อทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่
ไก่พร้อม ไก่
ไก่
ไก่พร้อม
พร้อม
พร้อมครับ โอ้โอ้ทุกคน
แล้วจะมาให้เราทำ
ไก่หอมมากเลยนะครับ
ยัง
นี่ไงนี่ไงท่านผู้ชม
โอ้ โอ้ย
โอ
อย่า
้
ดูถูก
โอ้
เอามันยัดลงไปอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
จากที่ศึกษาและวิจัยมา
นี่ เสียว
ใช่ไหมต้นนะ
ผมยังไม่เคยทำเลยนะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลย
น่ากินมากครับ
เราต้องลุ้นว่า
ว้า ว
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
โอ
อุ้ย
้ย ใครขโมยหัวไก่
หัวหายหัวหายเลย
อ้าวแล้วจะเอา แล้วจะเอาถุงออกยังไงอะ
เอาถุงออกเลยก็หยิบออกเลยนี่ไงลูก นี่กำลังดีกำลังดีเห็นไหมโอ้สวยไหม
อ๋อ
สวยครับ
สวยมากเลยท่านผู้ชม
ไก่นางงามของเรานะครับ
ไก่นางงาม
ทำไงต่อครับต่อไป
ต่อไปก็เอาปี๊บมาคลุม
เราก็เอาปี๊บมาครอบค่ะ ปี๊บมาคุมปี๊บมาคุม
อยู่นี่
เอาปี๊บมาปี๊บมาปี๊บมา
คุมเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาปี๊บมา
บายนะ
โอเค bye bye โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันตอนสุกร์นะ
เหมือนตั้งใจทำ
แล้วก็เอาดินมา โปะ
เอ้ย
เอาดินมา
โปะข้าง
มาโปะมาโปะ อ๋อ มาปลูกข้างๆอีกเหรอลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ และทีนี้ก็เอาฟางมา ถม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 แล้วก็เอาไฟแช็กนะครับ
อ๋อเผา
เผาเลย
ถ้างั้นก็ไปหาฟางมา
และจุดเทียนครับ
เอาเลย
แล้วก็เผา
ไปเอาฟางมาเหรอลูกทีนี้นะ
ตอนนี้ก็เราก็จะเอาดินมา เอ่มเหมือนเป็น
ๆ โปะด้านข้างครับ
โปะด้านข้างครับ ผมเป็นอีกรอบนึงนะ ให้มันปิ๊บมันอยู่กับที่มันไม่เคลื่อนไปไหน มันไม่หนีเรา
ว่าง่ายๆเถอะว่า ไม่ให้
ไก่นี้
ไม่ให้ปิ๊บ อืม
อืม
ไม่ให้ไก่หนี
เอาใส่เลยครับ
มาครับโอ้ผมขอนั่งนะ ผมเหนื่อย
เอาตัวน้ำช่วยกันทำลูก
ครับ
เอาไว้ข้างบนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใส่ข้างบนด้วยไป
เดี๋ยวทำไมมันดินมันแข็งจังเลยเนี่ยต้น
กดเลย
โอ้มาทุกคนเราก็เอาทำทำดินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาดินมาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอาฟางมากบกบกบแล้วก็เราก็จะจุดไฟแล้วก็อบเอ้ยไม่ใช่อบเผาเลยนะครับ ผมไป
ไปลุม
โอ้ ฟางเยอะมากเลย
ลุมไก่ลุมไก่
ดินไก่
เดี๋ยวมันหนี
ลุมไก่
ไก่ตัวเดียวนะครับ
ลุ้น
ไก่ตัวเดียวเราต้องใช้ฟางเยอะขนาดนี้เลย โอ้โหเอ้าไฟแช็กผมหาย
ไม่หายหรอกอยู่นี่
โอ้
ไม่
พอ
เยอะมาก
ไปไหน
ไหมลูก
ทำไมไม่จุด
พอไหม
พอแล้ว
ข้าง
พอแล้ว
พอแล้ว
มาพี่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เยอะเกิน
เดี๋ยวมันลาม
ไปไปลุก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 
ไม่จุดเดี๋ยวจะโดน
ไปไปไปหลบ
ไฟมันจะ
ไฟไหม้
หลบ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 
พุ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะฟู่เลยนะบอกให้
เทลงไปทั้งอันเลยก็ได้ฟูอะไร
เคยท
มันไม่ฟู
เออมันจะเป็นกองเลยนะ มันไม่ฟู
ออกนะเด็กๆ
มันไม่ฟู
อุ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ลูกลูกลูก เนี่ย
เราเฝ้าระวังกัน
แค่นี้ เฮ้ยนี่มันจะตก
ยืนมอง
มันจะตก
เออ
เนี่ยเราทำเป็นกองแล้วลูก
มันตกก็ปล่อยมันตกสิ
เขาจะดอลลี่นะครับ ไฟกำลังมานะครับ
เขาอีกเขาอีก
มีวิญญาณไก่อยู่ในนั้นนะครับ
โอ้จุดไฟเองดับ
เราต้องไปเอาฟางมาอีกไหมลูกเตรียมไว้เลย
เกิดมาเพิ่งเคยท
ผมคิดว่านะ
เหมือนกัน
ไปหาฟางเพิ่ม
อันแรกน่าจะมอดแล้วอันที่สองน่าจะแบบ
ประสบ ประสบการณ์ครั้งแรกเลยครับ
ไม่เอาอันที่เปียก
ผมอยากเห็นมันฟู่อะ
ใส่น่าจะใส่เลยแหละ เอาเอาใส่ลูก
ไปเลย
ใส่เลย
เออ
เอ้โอ้โห
เอาใส่เรื่อยๆลูกเก็บช่วยกัน
ว้าว โอ้ร้อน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 
อุ้ยร้อน
ร้อนมากครับ
โอ้ทุกคนเราก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่ามันจะสุกหรือว่าจะ
ไม่
ไม่นะครับผม
รู้ว่าจะ
อื้อหือ
เพราะว่าไม่สุกใช่เราจะมาลุ้นกันนะครับ
กินได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือ
สุกไหมน่ากินมากครับ
อ่ะกินได้เหรอ
ไฟดับแล้ว
เยอะเป็นไง
โอ้ยยังครับ
เอ้ย
ตอนนี้ก็มันแบบไหม้หมดแล้ว
จะ จะสุกหรือจะดิบ มามาเดี๋ยว
รอดู
แทมแทม
แม่ทำ
สุกหรือ
แทมแทมแทม
โอ้ย ดินดำเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนะลุ้นกันหน่อย
ทุกคน
ดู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 
เดี๋ยวเราก็จะนั่งลงนะครับดู
รุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขี่ยออกทีละฝั่ง
โอ้ทุกคนอันนี้
เรากลัวมันเปื้อนนะคะ เราต้องเขี่ยออกนะคะ เราเขี่ยออกเขี่ยเบาๆ
จากฟางเยอะมาก อันนี้เหลือนิดเดียว
อ่าเด็กๆเด็ก ๆ อยู่ห่างๆเดี๋ยวแม่ทำลูก
ครับ
เออ อุ้ยเดี๋ยวแม่ เราต้องต้วยออกก่อนนะคะท่านผู้ชม
ด้วย
ด้วย
หนึ่ง
อ่ะอาจจะรู้แล้วหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
เปิดเอ้ย
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ยังต้องลุ้น
ยังยัง
อ่า ดินดินดินมันดูดนะท่านผู้ชม
หนึ่ง
หนึ
หนึ่ง
่ง
หนึ่ง
สอง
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 สาม
สามเฮ้ย
สาม
โอ้
ว้าว
ไม่สุกอะยาสุกสุก
สุกอยู่
ไม่ไม่
สุก
อู้มีเม็ดพริกไทยด้วย
โอ้โหเนื้อน่ากินมากเลยครับ
หื
อุ้ย
ม น้ำลายไหล เราเราไม่ต้องออกจากขวดได้ปะเรากินในนี่ได้ปะ
กินในขวดเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะหยิบให้เด็กกินนะเอาฝั่งนี้แล้วกัน
โอ
มือแม่สะอาดนะลูกแม่ล้างมาแล้วอ่ะใครจะชิม
้ย
เอาเอา
อุ้ยมามามา
เป็นไง อืม
ทีละคนแล้วครับ
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เข้มข้นมาก
อ่าอ่าอยากกินนะตัวไม่ไหม้เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะไม่ที่ลองชิมดู
มันจะให้ผมใช้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนรอก่อน
โอ้โอ้โอ้ระวัง
อืมเป็นไง
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมอื้อหือแล้วแล้วแล้วทุกคนรับได้ไหมถ้าแม่จะเอามือวางใส่เนี่ย
ได้ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ
ไป
น่าจะร้อนขอแค่ให้ได้กินค่ะ
อร่อย
ขอแค่ให้ได้กิน
อร่อยครับทุกคน
หนึ่ง สองสาม
สอง อึด
โอ้
อึด
โอ้โห
ย
เอามาแล้ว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 หนึ่งสองวาง
โอ้ย
อื้อหือ
นอนแผ่เลย
น่าอร่อย
สุดยอดสุดยอด
นั่น
ครั้งแรกที่เราทำใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ครับ
สำเร็จไหมครับ
สามเร็จ
สำเร็จครับ
ยอดตบมือตัวเองครับ ไป เราไปกินกัน
ไปครับ
ไป ยกครับ
ไปครับ
ไป
ไปแบ็ค
แบกเลย
เอาถือนะ
อึช